สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะฮะ พบกับผมนาย Maser คนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงฮีโร่ที่เขามารีเมคใหม่ฮะนำมาฮีเล็กซ์ <laughs> ทุยนำมา remake skill ใหม่ก็คือ Wildsoul นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะWildsoul ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะเป็นฮีโร่สาย AGI นะฮะนี่ตัวนี้ฮะ แล้วผมมีอวตารตัวหมีตัวนี้ฮะก็มีข้อถกเถียงกันว่า Wildsoul นั้นปรับมาใหม่โหดขึ้นหรือกากกว่าเดิมฮะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโหดขึ้น บางคนก็บอกว่ากากกว่าเดิม แล้วผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วฮะ ก็ผมจะมาเปิด replay ที่ผมได้ลองเล่นนั้นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็นี่นะฮะแมตช์ล่าสุดที่ผมเล่นนี่ฮะส่วน ID นี้เป็น ID ของน้องผมนะฮะไม่ต้อง add มานะฮะ ผมก็เอามาเล่นบ้างบางครั้ง จะสังเกตได้ว่าผมเล่นนี่ผมทำ GPM ไปถึง 724 เลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฟาร์มยังไง ผมฟาร์มยังไง แล้วทำยังไงถึง GPM สูงถึง 720 นะฮะ โอเค เดี๋ยวกดโหลด replay ก่อน ขอ replay ก่อน กดไปสิ โอเคฮะ แล้วตอนนี้เราก็ดาวน์โหลด replay มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่เราก็กดเข้าไปดู replay เลยนะฮะ คือใน MMR 1,800 1,900 ถึง 2,000 เนี่ย เขาจะเล่นกันเยอะมากๆนะฮะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโกงนะ แต่ว่า ID นี้ของน้องผมนี่อยู่ที่ประมาณ 1,620 นะฮะ ที่ผมเอาไปเล่นนั่นเองนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวกำลังเข้าไปในเกมฮะ หลังจากที่เราโหลด replay เสร็จนะครับผม ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ก็นี่ครับผมมาผมก็เลือกคนแรกเลยฮะ ไม่ใช่อะไรกลัวเขาเลือกตัดหน้านะฮะ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ ค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะฮะ ในความคิดผมนะ ผมว่าเป็นความฮีโร่ที่โหดพอสมควรเลยนะฮะ โอเคครับ นี่เดี๋ยวเรา เลื่อนจอไว้ตรงนี้ก่อน นี่ฮะ เริ่มเกมมานะครับ นี่ผมก็เสกหมีออกมาเลยอย่างว่องไวนะเพื่อความว่องไว แล้วก็นี่ฮะ ซื้อของให้หมีโดยการนี่ฮะซื้อขวาน กับโล่ไว้ให้นะฮะ เพื่อให้หมีนั้นตีแรงตอนต้นเกมนะฮะ แล้วก็ซื้อโล่เพราะว่าให้หมีคอย tank creep ให้เรานั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากดล็อกกล้องไปที่หมีเลยแล้วกันนะฮะ แล้วตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็วิ่งไปแล้วก็พยายามที่จะตัดต้นไม้ แถบนี้ฮะ เพื่อให้ support ของเรา support ลาก creep 2ชุดนี้ฮะ นี่ระหว่างชุดนี้กับชุดนี้นั่นเองนะฮะ แล้วตัวผมก็มีไม้ 53 บาทกับเลือดนะฮะ ที่เอาไว้ให้หมีเติมมาแหละนะฮะ ก็คือ ติดตัวเราไว้แหละ จริงๆก็จะให้หมีถือแต่ว่าแบบกลัว ตัวพ่อมันไม่มีอะไรถือนะฮะ ก็เลยให้หมีลูกมันถือแล้วกันอะไรอย่างนี้ ส่วนฮีโร่ทีมผมนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยฮะ มีนี่ฮะ Voodoo Jester เป็น support ฮะ ตัวผมฟาร์มป่าฮะ แล้วก็ไอ้นี่ฮะ ยืนกลางไอ้ฟลักหรือฟลักอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สเกลก็ยืนเป็น carry นะฮะ ส่วนไอ้นี่เป็น solo lane นะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะ มันเลือกฮีโร่มาตอนแรกๆทำไมป่วยๆอย่างนี้ ตอนแรกนี่ฮะผมก็พยายามตัดไม้พื้นที่กว้างๆนะฮะ แล้ว support ก็ไปวอร์ดไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วตอนนี้ผมก็วิ่งมาตัดไม้อีกต้นหนึ่งเพราะว่าเพื่อนมันบอกว่าตัดกว้างๆหน่อยเดี๋ยวรากไม่ติดอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ step ฟาร์มผมนี่ก็ ไม่รู้นะคิดขึ้นมาเองนะฮะว่าฟาร์มแบบนี้น่าจะฟาร์มไวอะไรอย่างงี้ถ้าใครแบบสนใจอยากนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้นะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ ก็รีบเล่นนะตอนนี้ผมเป็นฮีโร่ที่โปรดของผมมากผมเล่นคือผมเล่นบ่อยมากๆนะตอนนี้ อย่างแรกผมก็วิ่งมาแล้วก็นะฮะลาก creep มาแล้วก็ตีในบริเวณนี้ฮะเพื่อให้ creep ตรงนี้เกิดใหม่อีกรอบแล้วก็ฟาร์มต่อได้เลยฮะ แล้วนี่ฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ส่วนเลนอื่นนี่ก็ทักทายกันนะฮะที่ผมแปลกใจคือไอ้นี่มันยืน solo lane ได้ไง ทีมนั้นไม่มี support ไงฮะอ๋อ Predator ก็ฟาร์มป่า ส่วนตัวผมก็นี่ฮะพยายามคุม creep ให้อยู่ในประมาณนี้ก็พอนะฮะ นี่ฮะแล้ว support เราก็ลาก creep ให้นะฮะมี sup ดีแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะนี่ลาก creep ให้แล้วผมก็มาฟาร์มชุดนี้ต่อเลยฮะ ส่วน skill นะครับผมมาอัพเป็น skill 1ก่อนนะฮะเพื่อเสกหมีนั่นเองนะฮะน่าจะรู้กันอยู่แล้วพอเวลขึ้นก็รีบอัพ skill 2เลยฮะเพื่อให้หมีเราตีดูดเลือดได้นั่นเองนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ผมเอายาผมใส่ไว้ในหมีแล้วนะ เพื่อให้หมีกินต้นไม้ได้อะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ไปฟาร์มผมก็จะมาฟาร์ม creep ชุดนี้ต่อนะฮะ เลนอื่นกันบ้างฮะไอ้นี่กดดันเลนได้เฉยเลยฮะ Dark Lady โดนกดดันเลนฮะโอ้ใช้ได้ แล้วก็นะฮะ ฟาร์มสบายฮะสไตล์เจโยโยแมนนะฮะ เราก็รีไปเลยฮะ รีไปจากนั้นพอชุดนี้เสร็จก็เราก็มาฟาร์มชุดนี้ต่อฮะผมจะพยายามลากมาแล้วฟาร์มบริเวณนี้นะฮะเนี่ยหลังต้นไม้ต้นนี้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเราสามารถที่จะ stack creep ได้นั่นเองแต่ว่าเราอย่าปล่อยให้ creep วิ่งเข้าไปนะถ้าเราปล่อยให้ creep วิ่งเข้าไปแล้วก็ creep จะออกมา2ชุดเราจะสู้ไม่ไหวนะฮะเราเอาแค่ชุดเดียวพอแล้วตอนนี้ GPM ผมก็อยู่ที่236นะฮะ233ก็เรื่อยๆก่อนฮะตอนนี้ แต่ว่าเกมนี้ผมก็ fail อยู่จังหวะหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเลยทุกอย่างนะฮะการเล่นไม่มีใครจะสมบูรณ์แบบคุณตั้นก็ถือคุณตั้นนะฮะ อย่างแรกผมซื้อออกมาผมซื้อมาเป็นมือ500นะฮะเพื่อเร่งการยิงของผมให้ไวขึ้น ก็ในหมี patch เก่าๆเนี่ยเขาจะเทของมาให้ลูกหมีใช่ไหมครับแต่ว่าหมี patch ใหม่ผมจะเอาของไว้ที่ตัวผมเองและให้หมีผมใส่ของแค่เนี้ย ใส่ของแค่นี้เลย2ชิ้นขวานกับโล่ใส่แค่นี้ยันจบเกมเลยฮะ creep ชุดนี้ฮะมันจะ stack ยากจริงๆถ้าเป็นไอหมา3ตัวเราลากมาตีตรงนี้ได้แต่ว่า creep 4ตัวเนี่ยมัน stack ยากฮะแล้วผมเลือกที่จะไม่ stack แล้วสู้เลยดีกว่าเพราะว่า stack มาเดี๋ยวสู้ยากอีกเหมือนเดิมนะฮะหมีตอนนี้ก็นะกินต้นไม้ไปเลือดก็จะหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ GPM ผมขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วฮะ ด้วยการที่สเกลอยู่เลนล่างแล้วน่าจะโดนกดพอสมควรนะฮะ โอเคผมก็มาฟาร์ม creep ชุดเล็กต่อนะฮะเพื่อว่าถ้าไปฟาร์ม2ชุดนี้เลยน่าจะไม่ไหวนะเพราะว่า เราก็เพิ่งเวล4แล้วหมีเลือดก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายฮะตอนนี้เลือดก็ลดไปเยอะแล้วฮะหมี ถึงจะมีตีเด้งเลือดก็นะฮะน่าจะตีไม่ไหวนะฮะ โอเคส่วน skill นะผมจะอัพเป็น1กับ2 1กับ3นะฮะ1นี่จะอัพนำนะฮะ3นี่ก็จะอัพให้เต็มแล้วค่อยอัพ skill 2นะฮะ โอเคแล้วผมก็เหมือนเดิมฮะลาก creep มาตีข้างนอกฮะ เหมือนที่เราฟาร์มไปเมื่อกี้แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะ fail นิดนึงนะเพราะว่า มันวิ่งกลับเข้าไปนะฮะคือพยายามให้อยู่หลังต้นไม้นี้ creep มันจะไม่วิ่งเข้าไปนะเราก็ยืนตีได้เลยชิวๆของเรานะครับผม นี่เราก็ชิวๆไปฮะ เวลน่าจะขึ้นนะตอนนี้เวลขึ้นปุ๊บเราก็อัพเป็น skill 1ฮะหมีเราจะตัวโตขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้ผมจำได้ว่าผมอาจจะซื้อมือหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะซื้อมือมา2อันฮะ แล้วตอนนี้ก็ฟาร์ม creep ชุดนี้ต่อฮะแล้วผมเอาหมีออกมาเพราะว่าหมีจะตายแล้วก็เลยเอาตัวผมมาแทงแทนนะฮะ แล้วก็ได้มือเป็น2อันแล้วฮะ จริงๆเนี่ยแล้วผมก็เอายายัดใส่หมีนะฮะแล้วก็ให้หมีกัดต้นไม้กิน นะครับผม นี่ก็เป็น step ฟาร์มคร่าวๆนะทำให้ GPM เราขึ้นสูงนะฮะ ถ้าเกิดใครที่นะอยากใช้ก็ใช้ได้ไม่ว่ากัน นะครับผมแล้วโหหวาดหลังป้อมเลยเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะว่ามันมาหวาดไว้หลังป้อม ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการบวกกันให้เลนล่างแต่เรายังไม่ไปอ่ะ ก็คือที่ผมจะไปเอา creep ชุดนี้ก็ผมจะรอเวล6ก่อนแล้วข้างล่างเหมือนจะเรียบร้อยไปอ่ะทีมเราตาย ก็คือรอเวล6ก่อนนั่นเองเพราะอะไรเดี๋ยวเราดูกันนะฮะอันนี้ผมพยายามจะลากออกมาแต่ลืมไปมันเป็น creep ยิงฮะทำให้ stack ได้ยากแต่ก็นี่ตีแล้วก็เรียกหมีกลับเข้ามาฮะเพื่อ stack อีกรอบนั่นเองนะฮะ แล้วก็ stack เป็น2ชุดแล้วก็ฟาร์มนะฮะ ก็คือหมีมี skill กระทืบทำให้เราฟาร์ม creep หลายชุดได้ไวนั่นเองนะฮะ เราก็ฟาร์มไปฮะหมีผมก็จะตายเอานะฮะแล้วตอนนี้ผมเวล6แล้วฮะพอผมเวล6ปุ๊บผมก็แปลงร่างเลยแล้วให้หมีถอยออกมาแล้วตัวผมแทงแทนนะฮะ โอเคแล้วผมก็กลับร่างเดิมก็คือ skill ulti เนี่ยเราสามารถแปลงร่างไปแล้วเรากลับร่างเดิมได้นะฮะโดยที่จะมี cooldown นี่ตรงนี้แล้วผมก็จะแปลงร่างอีกรอบฮะแล้วผมก็แทง แล้วผมก็ให้หมีผมถอยออกมา แล้วก็ให้หมีผมตีอยู่เนียนๆนะ แล้วของผมก็จะออกมาเป็นมือ2ชิ้นนะฮะเพื่อทำมือทองไว้โยนนั่นเองนะฮะ แล้วผมก็นี่ฮะฟาร์มชิวๆชิวๆไปฮะแล้วเราก็จะเข้า creep ชุดใหญ่แล้วทีนี้ คือเราเวล6ปุ๊บเราเอาตัวแท้งได้เลยเลือดเราไม่ลดแน่นอนฮะเพราะว่า skill 3ทำให้เราตีดูดเลือดแรงมากๆฮะ แล้วก็เข้าไปตีเลยฮะไม่สนใจฮะ คือตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มัน3ชุดแล้วนะ ผมคิดว่ามัน stack 3ชุดแล้วผมก็เลยเอาเลยแต่จริงๆเป็น2ชุดอยู่เลยนะฮะ แล้วเรียบร้อยฮะเวล7นะฮะแล้วผมก็จะฟาร์มต่อหรือเปล่าผมจับไว้เอาแล้วเฟดมาฮะตอนนี้ เฟดเหมือนจะเห็นผมอยู่ในป่านะฮะ แต่ว่า support เราเพิ่งเวล1นะฮะผมว่า support น่าจะโดนนะแล้วโดนแจ๊ะไปหนึ่งที support เราแควกเรียบร้อยฮะ แล้วผมตอนนี้นี่อยากช่วยเพื่อนนะขึ้นนะของขึ้นนะนี่แล้วหมีผมกระทืบโดนเฉยนะแล้วผมกระทืบอีกโดนเฉยมันคือไม่ได้ตั้งใจจะกระทืบมันเลยนะฮะเมื่อกี้แล้วไม่ยังไงแล้วหมีผมตะปบนะฮะหงายหลังไปฮะเฟด บอกเลยว่าเฟดนี่เจ็บจุงบอยนะฮะตอนนี้ผมเวล8แล้วฮะ GPM ตอนนี้ขึ้นมาเป็น380นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังยืนงงอยู่ในดงตีนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะกำลังหาที่ฟาร์มอยู่ โอเคแล้วตอนนี้ผมจะไปเอา Ancient Creep ได้แล้วนะฮะก็คือเราเอา creep ชุดนี้ไหวเท่ากับเราเอานี้ไหวแล้วนะในความคิดผม ผมก็เลยมา Ancient Creep เลยผมแปลงร่างเอาตัวแทงฮะแน่นอนเอาตัวแทงแล้วให้หมีเราตบอยู่เนียนๆว่าตัวเราตีเด้งเลือดแรงอยู่แล้วนั่นเองแล้วตอนนี้ผมได้เป็นมือทองกับรองเท้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ GPM ก็370นะครับผม เลนอื่นก็เป็นไง Predator ก็ <laughs> Predator ตัวฟาร์มเหมือนกันยังเวล5นะฮะแต่ว่าตัวผมซึ่งเวล8ไปแล้วแล้วตอนนี้นะฮะผมเข้าคองแล้วฮะ เข้าคองแล้ว แล้วตอนนี้ก็นี่ฮะเอาหมีไปไว้ยืนฝั่งนี้ยืนตีนคนละทางแล้วก็ให้หมีเราแทงฮะเราก็ทุบไปเลยฮะ ระหว่างนี้เราก็ชวนเพื่อนคุยอะไรก็ได้ฮะให้มันไปบวกกันเลนอื่นอย่ามายุ่งกับเรานะแต่ทีมอื่นเขาจะยังคิดไม่ถึงกับเรานะฮะว่าเราจะไปเอาคองนะฮะ เราก็ตีเนียนๆไปฮะตอนนี้เพื่อนในทีมผมเท่าที่ผมจำได้ก็บอกเฮ้ยมึงเอาคองแล้วเหรอ7 นาทีมึงเอาคองแล้วเหรอ เพื่อนในทีมผมก็จะอึ้งๆนิดนึงนะฮะผมก็เอาคองแล้ว เขาบอกผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่ขี้กากแบบที่พวกคุณเคยเจอมานะผมก็พูดแบบเท่ๆตอนนี้ผมกำลังจะเอาหมีถอยฮะเนี่ยผมกำลังจะเอาหมีถอยผมพยายามจะเอาหมีถอยแล้ว หมีผมตายตอนนี้ผม fail นะผมยอมรับว่าผม fail ที่ผมถอยมาก่อนนะเพราะว่ารอ delay skill ก่อน <laughs> รอ delay skill ก่อนนะ แล้วตรงกลางเหมือนเฟดจะตายไปนะฮะโดนฟลักฆ่าไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลือดลด อ่ะแปลงร่างตีเด้งเลือดก่อนนะฮะนี่ตีเด้งเลือดแรงมากฮะ ก็เลือดของก็นี่ฮะเหลือประมาณ 40% นั่นเองนะฮะ ผมก็ฟาร์มตรงนี้ต่อแล้วผมก็เสกลูกได้พอดีฮะผมก็เข้าคลองต่ออีกรอบนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดลูกเราเลือดเยอะประมาณมีสัก 80% เราสามารถฆ่าของได้เลยนะฮะโดยที่ลูกเราไม่ตาย นี่ฮะผมก็เอาเหมือนเดิมฮะจัด position ให้ลูกยืนอยู่ตรงนี้เราตรงนี้แล้วก็ให้ลูกแทงฮะแล้วเราก็แปลงร่างเราก็ซอยถี่ซอยถี่ซอยถี่นะฮะ แล้วข้างบนที่กันเบสนี่อัพมาเป็น skill 2 อัพ2นำเลยอ่ะ <laughs> ผมกลัวตายนะฮะโอ้ยืนโซโล่กันเบสอัพ2นำเลยทำเป็นเล่นไป ดูตัวผมนะตอนนี้ผมก็นะชิวๆไปฮะตีคองไม่มีคนมายุ่ง นี่แล้วตอนนี้นะมาดูทีมเขาจะสะดุ้งหรือเปล่าพอเราถมตีคองเสร็จแล้วก็
บักข้องตายแล
เรียบร้อยฮะบักข้อ้งตายแล้วนะฮะข้างล่างนี่จะมีสะดุ้งกันไหมมีสะดุ้งกันไหมบักข้องตายแล้วสะดุ้งเลยวิ่งกลับบ้านกันละนาวนะฮะตอนผมก็เข้า
ว
Ancient Creep ต่อฮะเพราะว่าสู้สบายครับผม นี่ฮะพอ skill level skill 3เราเต็มแล้วก็อัพไปเป็น skill 2ต่อนะฮะ skill 2นะฮะเวลาที่เราอยู่ในร่างพ่อหมีร่างแรกฮะมันจะเพิ่มความไวให้เรานั่นเองนะฮะเพิ่มความไวในการวิ่ง โอเคแล้วนี่ก็ให้ลูกมาแล้วเราก็ฟาร์มป่าของเราดีกว่าฟาร์มป่าเขามากเดี๋ยวโดน รู้สึกว่าเฟดจะจี๊ดนะฮะไปฆ่า support ผมตายบริเวณนี้ ก็มาเล่นเงินต่อฮะตอนนี้ GPM ผมอยู่ที่400ฮะ9นาทีฮะ400แล้ว โอเคแล้วก็ฟาร์มต่อฮะไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวเรารีไป ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆรู้สึกว่าทีมนั้นจะมาออบนกันนะฮะแต่ว่าฟลักนี่ฟลักดีกว่าไม่ใช่ฟักเดี๋ยวออกติดเลทฟักนี่จะค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะฮะเราออกเสื้อกันเวทมาเลยเพื่อกันแล้วตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนผมจะติ๊กบอกว่าให้มาวอลข้างล่างนะเพราะว่าเหมือนจะโดนนะ ตอนนี้ผมไม่สนใจนะฮะตอนนี้ นี่ผมจะตีนี่แล้วนี่ผมแปลงร่างตีแล้วก็ทืบหนึ่งหงายไปหนึ่งหงายไปหนึ่งแล้วก็ทืบอีกแล้วแปลงร่างกลับร่างเดิมแล้วยิงเรียบร้อยฮะ ช็อตนี้ฆ่าไปได้ฮะทำให้ gold per minute นี่กระเตื้องขึ้นมานะเป็น440นะฮะมันขึ้นมาวะ ตอนนี้ก็ผมก็บอกเพื่อนว่าอเลยมีโทเค็นอยู่ไม่ต้องไปกลัวมันนะฮะ มันคงไม่คิดจะกันมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ก็ นี่ฮะกลับร่างเดิมแล้วก็ ว่าจะกด skill 2หรือเปล่านะจำไม่ได้ ยังไม่กดนะยังไม่กดแล้วก็วิ่งมาตีป้อมเลยฮะจะสังเกตได้ว่าถ้าลูกอยู่กับเราลูกโดนยิงเราจะเลือดลดด้วยนะแต่ว่าเรานี่จะค่อนข้างถึกอยู่แล้วนะฮะ ส่วนรองเท้านี่ผมออกมาเป็น Stream Boot นะฮะนี่รองเท้ากดเปลี่ยน strength นั่นเองนะฮะเพื่อความถึกของหมี
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
แล้วตอนนี้ผมก็ถอยเล้ยฮะแล้วเรียกลูกกลับมาฮะ
ว
ถอยไปเลยไม่อยู่ต่อแล้วนะฮะแล้ววิ่งกลับวิ่งมาตัด rune นะฮะ เราก็ให้นกบินมาตรงนี้แล้วก็โยนอันนี้ใส่นะฮะเพื่อเร่งเงินนั่นเอง โอเคแล้วตอนนี้ผมก็มาเข้าตอนแรกผมว่าจะมาเข้า Ancient Creep นะฮะแต่ว่าเห็นพวกเขายืนฟาร์มอยู่ตรงนี้ผมเลยไม่เลือกที่จะเข้านะเพราะว่ากลัวนะ <laughs> กลัวตายนะฮะ แล้วตอนนี้เฟดนะฮะรู้สึกว่าจะมาล้วง แต่ผมพยายามจะเอา creep มาตีข้างนอกนะฮะเพื่อ ฟาร์ม creep ได้2ชุดนั่นเองนะฮะ ทีมมันมาหวาดไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย มีหน้าล่ะดูดิโอ้โหหวาดไว้เยอะมากฮะ แต่ว่าผมก็วิ่งไปตี Ancient Creep มันบ่อยนะ
Double tap.
รู้สึกว่าข้างบนจะมีการบวกกันนะฮะแล้ว Dark Lady นี่ double tap ไป carry ทีมเขาได้ด้วย ไม่ค่อยดีแน่นอนนะแบบนี้ แล้วตอนนี้ฮะส่วนเรื่องเลเวลนี่ผมนำเป็นอันดับหนึ่งฮะเลเวลผม13ไปแล้วฮะส่วนทีมเขาเนี่ยยัง เวลมากสุดคือ10ก็คือ Dark Lady นั่นเอง ตอนนี้ผมเหมือนจะวิ่งเข้า Ancient Creep เขาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ อ๋อผมยังไม่เข้าตอนแรกผมจะอ้อมไปกลางนะแต่ว่าทีมเขามีวอร์ดตรงนี้เขาก็เลยไหวตัวทันนะฮะ ผมแป๊บนึงนะฮะ ฟาร์มต่อฮะ ฟาร์มเรื่อยๆมาเรียงๆรู้สึกเฟดนี่กดอันนี้มาแต่ว่าทีมผมวอร์ดไว้ตรงนี้ฮะทำให้มองเห็น ตอนนี้ตัวผมก็เหมือนจะบอกเหมือนจะ call บอกให้เพื่อนมาดันกลางนะ ในนี้ทีมผมมีวอร์ดไว้ตรงนี้นะทำให้เห็นแล้วฟลักพยายามที่จะวิ่งเข้าไปแล้วโดด ulti มาโชว์แอป แล้วก็นี่ฮะผมก็ทุบหวดแล้วก็เหยียบหน้า
โอ้แม่เจ้า
สวยงามนะช็อตนี้ แล้วก็เอาแปลงร่างเอาป้อมต่อฮะ นะฮะ Predator นี่ฟาร์มสู้ผมไม่ได้จริงๆนะบอกตรง Predator มาผมไม่สนใจผมเอาป้อมก่อน
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
แล้วนี่ผลักมาผลักมาแล้วเอาไงเล่าอันนี้จังหวะกระทืบ fail ไปหนึ่งครั้งฮะ ตอนนี้ก็ minute อยู่ที่500แล้วฮะ คือต้องในสายตาผมว่ามันค่อนข้างที่จะโกงเลยนะในความคิดผมนะ ไม่รู้ดิ นะ ตอนนี้ผมก็วิ่งเข้ามา Ancient Creep ฝั่งเขาฮะแล้วก็ฟาร์มครับผม แล้วนกก็บินมาส่งนะเป็นอันนี้ <laughs> ผม fail ว่าผมซื้อไอ้อันนี้ไว้อะ ไอ้ receive ของ Fort Wolf Skull เนี่ยนี่ผมซื้อไว้ <laughs> คือผมว่าจะซื้อแค่ไฟล์อันนี้ไงไอ้ Fort อะ แล้วตอนนี้ผมมาบวกกับแฮมเมอร์แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็วิ่งไปดีกว่าทีมนั้น warp ซ้อนกันมา5ตัวเลยฮะเนี่ยมาหมดเลยฮะมาหมดเลย ผมกำลังเลอยู่ว่าผมจะเอาดีไหมเพราะว่าคองผมใกล้จะหมดละนะฮะ แล้วเนี่ยจังหวะนี้ฮะคองผมหมดแล้วผมเลยตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าถอยดีกว่าคองเบิร์ดแล้วถอยดีกว่า แล้วก็เรียกบูบูกลับบ้านครับผมอะไรตอนนี้นึกอยู่ว่าจะเอาดีไหมแต่ Predator นี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับลูกชายผมเหลือเกินนะฮะจะเอาเหมือนจะเอาลูกชายผม นี่ผมก็ เหมือนจะไปตีเอาเลือดนะจะไม่ผิด ตีเอาเลือดนะนี่ แต่เพื่อนเพื่อนในทีมผมบอกเฮ้ยมึงตีเด้งเลือดแรงขนาดนี้เลยเหรอผมก็บอกเออตีเด้งเลือดแรง นะฮะ ทีมนั้นก็มารู้สึกว่าจะวอร์ดหนักมากนะ ทีมเขาวอร์ดหนักมากจริงๆฮะดูดิ ตอนแรกผมคิดว่าทีมเขาไม่ได้วอร์ดเลยนะเพราะว่าเขาปล่อยให้ผมไปล้วง Ancient Creep เขาตั้งหลายรอบนะฮะ ตอนนี้ Predator เหมือนจะมีประเด็นตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้นทางสังคมนะผมวิ่งลงมาข้างล่างฮะ นี่ฮะเหมือนจะบวกกันนะผมก็ไม่สนใจฮะนี่แล้วก็นี่ฮะสวยงามครับฟลักดูดจังหวะนี้ผมกระทืบตายไปหนึ่งฮะ
ไอ้กากเอ้ย
แล้วตอนนี้ฮะจังหวะนี้ Predator วิ่งเข้าไปผมเอาหมีตันทางไว้ตรงนี้ฮะออกไม่ได้ฮะออกไม่ได้ฮะแล้วเรียบร้อยฮะตายไปฮะสำหรับ Predator แล้วเฟดยังมานะเฟดยังมา
โธ่ เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
แล้วเฟดนะพยายามจะล้วงนะเฟดเราเรียบร้อยฮะ
Too easy.
เป็นฟลักที่ kill ไปได้นะฮะ
ฆ่าล้างโคตร
ช็อตนี้ฮะ กูพิมนิตกระเตื้องมาเป็น550นะฮะ ก็ถ้าถามว่าเล่นหนุกไหมในความคิดผมก็บอกว่าหนุกดีนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะกดดู Wildsoul ล็อกกล้องที่ Wildsoul ไว้เลยฮะ ตอนนี้จะทำอะไรน่าจำไม่ได้ รู้สึกว่าเพื่อนจะบอกว่าตรงนี้ฮะบอกว่าคลิป3กองแล้วนะ Wildsoul ไปเอาด้วย ผมบอกเดี๋ยวไปตอนนี้ไม่มี mana warp นะเพราะว่า mana หมดนะฮะ <laughs> มานาบทมาดาบท มาดาเบิด ตอนนี้ก็ว่าจะฟาร์มชุดนี้ต่อหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้ว warp กลับบ้านก่อนนะเพราะว่า mana น้อยเหลือเกินกลับไปเติมเลือดเติม mana ซื้อของอะไรอย่างงี้ก่อนนะฮะ ก็กลับมาแล้วฮะแล้วนี่ฮะนี่ฮะผมเพิ่งเห็นนะไอ้ Frost Wolf ขายทิ้งแม่งเลยฮะเพราะว่าไม่ได้กะจะออกนะ ตอนแรกก็จะออกเป็น Frost Wolf แหละแต่ว่า ผมว่ามันไม่น่าจะพลิ้วไหวอะไรอย่างงี้นะฮะก็เลยว่าจะออกมาเป็นไอ้ดาบ3-4แทนเนี่ย แล้วก็ออกมาเป็นกรงเล็บสายฟ้าอีกอันนึงนะไว้ช่วยในการตีเร็วเร่งการฟาร์ม ให้ gold per minute มากขึ้นยิ่งกว่านี้นั่นเองนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ว่าจะไปเอาAncient Creep นะฮะที่ stack ไว้3ชุดนั่นเอง support เรา stack ไว้ให้นะฮะ แล้วข้างบนนี่เหมือนจะมีประเด็นทางสังคมนิดนึง นี่ฮะ แปลงร่างเลยฮะแล้วก็ตีไปเลยฮะทั้งพ่อทั้งลูกตีดูดเลือดโคตรแรงฮะนะฮะ จังหวะนี้เหมือน support เขาจะมาขอดูดเวลหน่อยนะฮะ <coughs> แล้วก็ซอยถี่ไปเลยฮะซอยถี่ซอยถี่จึกจึกซอยถี่จึกจึก โก per minute พุ่งขึ้นมาเป็น555แล้วฮะตอนนี้ แล้วตอนนี้ผมวิ่งไป ล้วงป่าเขาผมเป็นคน call บอกเพื่อนเองว่าไปเอาป้อมบนดีกว่า ตอนนี้ของพร้อมใจพร้อมเราทำได้แล้วก็มาขโมย creep เขาฮะแล้วก็โยนมือไป2ครั้งฮะ gold per minute พุ่งไปเป็น579แล้วฮะเหลือ580นั่นเอง แล้วก็นี่ไงเอาให้หมดเอาให้หมดแผงเอาให้หมดแผงแล้วตอนนี้เหมือนจะมีการบวกกันนะฮะฟรักเหมือนจะนี่ไงแล้วเรียบร้อยไปผมตอนนี้ผมก็ไล่ Dark Lady อยู่แล้วตอนนี้ Predator มาจะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ Predator เอาวะล่ะเพื่อนเอาวะล่ะเพื่อนหรือจะเอาหรือจะวัดหรือจะวัดหรือจะวัดเล่า Predator นี่บอกเลยว่าไงเงิบแม่ไงเงิบ Predator นี่แบบตีสู้ไม่ได้นะฟาร์มเหมือนกันตอนนี้ผมเวล16แล้วฮะดู XP minute นะฮะ XP minute ผม800 XP ต่อนาทีเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเก็บเวลไวมากๆฮะ gold per minute ตอนนี้แตะ600แล้วฮะ ตอนนี้เหมือนจะรอฟาร์มต่อนะผม จะออกไปดันป้อมนี่แหละจะออกไปดันป้อมนะฮะ ทีมนั้นเหมือนจะกันแต่ว่าแฮมเมอร์นี่เป็นตัวที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วก็แปลงร่างตีป้อมเลยฮะ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
ใช้เวลาค่อนข้างไวฮะในการตีเอาป้อมแล้วตอนนี้โกเมนิตก็ล่อไปแล้ว ล่อไปแล้ว660แล้วก็นะฮะ ดันต่อเนื่องเลยฮะเรากำลังได้เปรียบฮะ สกอร์ตอนนี้ก็นำไป14-6ส่วนสกอร์ค่าผมก็ค่าไปเท่าไหร่วะ ค่าไป5ตาย0นะฮะ จังหวะนี้ก็เอาป้อมสิครับผมเลือกที่จะยิงเอานะเพราะว่า ไม่น่าจะ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
อันนี้ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง แล้วตอน้นี้ผมก็นะดันต่อ
ว
ไม่สนใจไม่สนใจทีมผมน่าจะรู้ยังไงว่าทีมเขาไม่น่าจะกล้าเข้านะฮะ แล้วตอนนี้ข้างล่างเหมือนจะอันนี้ พีเตอร์ยังไงพีเตอร์ข้างล่างผมเห็นว่าดาร์กกำลังเนียนป้อมอยู่แต่ว่ามา deny ไม่ทันนะฮะ
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
ตอนนี้พวกมันกำลัง <laughs> ไล่ตีบูบูผมอยู่นี่แบบลงทุนมากครับแบบ ไล่ตีบูบูเหมือนแบบไปโกรธบูบูมาจากชาติปางไหนอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วผมก็ชอแมฟลูกกลับมานะฮะ ทีมผมนี่หัวเราะกันตรึมฮะ <laughs> อยากได้หมีมากอยากได้หมีมากฆ่าพ่อไม่ได้จะฆ่าลูกแทนอะไรอย่างงี้นะฮะ
Three kills already?
ครับทีมผมนี่รู้สึกว่าจะโชว์โหดนะฮะเริ่มแบบ เกมเริ่มมาหันเหเป็นทางของเราแล้วฮะ ผมก็ตัดรูนนะแล้วก็เอาร่างปลอมไปยืนเล่นตรงกลางนี่แหละไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็มาพยายามฟาร์มฮะแล้วก็ให้ลูกเราให้ลูกของผมให้บูบูมันนั้นเด้งเลือดนั่นเองนะฮะ โอเคจังหวะนี้ก็เข้าคลองกับเข้าคลองต่อฮะคลองเกิดปุ๊บเข้าปั๊บเลยฮะ อย่าไปรอฮะเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ผมจะให้ตัวผมแทงนะเพราะว่าลูกบูบูเราเลือดค่อนข้างน้อยนะฮะ ก็ทีมเขาไม่รู้เหมือนเดิมฮะสเกลก็มาช่วยตีสเกลบอกให้แจมเนี่ยให้แจมบ้างอะไรบ้างนะฮะ แล้วทีมผมมันมีคนหนึ่งนี่แหละมันบอกว่า ตอนที่มันกำลังโกงๆอยู่เนี่ยรีบเล่นไปเถอะ นะเดี๋ยวมันปรับก่อนเดี๋ยวมันปรับก่อน
บักข้องตายแล
แล้วจังห้วะนี้นี่ทำผมแสบมากฮะวิ่งมาตีคองทีเดียวไม่ใช่ไอ้สเกลเป็นคนตีนี่หว่าอ๋อผมนึกว่าไอ้
ว
support เราเป็นคนตี แล้วจังหวะนี้ gold per minute ผมน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย650แล้วฮะแล้วผมก็มาตีตรงนี้ต่อฮะฟาร์มต่อเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็น step การฟาร์มของผมคร่าวๆนะฮะถ้าเกิดใครที่แบบสนใจ step ฟาร์มแบบนี้ใช้ได้นำไปปรับใช้ได้นะฮะ ไอเดียของน้องๆของเพื่อนๆอาจจะมีไอเดียที่การเล่นที่ดีกว่าผม
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็พยายามโยนเงินนะเพื่อเก็บเงินโอ้โหแล้วตอนนี้ฮะฟ้าเปิดสวยจริงๆฮะ
้ว
แล้วเปิดนี่ผมยืนยิงสดเลยฮะจังหวะนี้ผมยืนยิงสดเลย
ง่ายเง
แล้วได้ค่าด้วยฮะเป็น680แล้วฮะ gold per minute ผม ตอนนี้ผมกำลังยึกยักยึกยักซึกกระดักซึกกระโดดผมบอกเพื่อนอ๋อผมบอกเพื่อนตอนนี้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นบ้านได้เลยผมมีโทเค็นอยู่ผมไปเอาเกาะ รถเกาะก่อนนี่ฮะ เป็นเกาะรถเกาะเข้าใจไหมฮะ <laughs> เกาะรถเกาะตอนนี้ก็ขึ้นบ้านนะนี่ วันนี้ตัวผมไม่ แปลงร่างเลยฮะแล้วซอยป้อมด้วยความว่องไวฮะทีมนั้นสุดจะทานทนคนอย่าง Wildsoul นะฮะตอนนี้มีผมตายฮะแต่ผมยังไม่สนใจฮะเพราะว่าผมมีโทเค็น
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
ดูฮะดูตีหมีผ้มแปลงร่างกลับไปเมื่อกี้จะสังเกตว่าผมแปลงร่างกลับไปแล้วกด
ว
skill 2ฮะแล้วตอนนี้พีเดกระโดดใส่ผมฮะผมไม่สนใจผมตีหัวใส่หน้าหัวใส่หน้าเลยหัวใส่หน้าไม่สนใจหัวใส่หน้าแล้วเสกหมีออกมาแล้วตีบ้านต่อฮะ
เลือกย้อย
แล้วตีบ้านต่ออย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งแล้วตอนนี้
กระท่อมนรกแตกแล้ว
นี่เราตีบ้านต่อฮะไม่สนใจฮะ ทีมนั้นกันไม่อยู่จริงๆฮะ
กระท่อมนรกแตกแล้ว
ค่าไปไม่ใช่เวล18นะตอนนี้ gold per minute 700แล้วฮะ710ซึ่งโดดมากฮะโดดจากเพื่อน สเกลที่เป็น carry นี่แค่415เท่านั้นเองนะฮะ โอเคฮะแล้วตอนนี้ก็ตีบ้านต่อฮะอย่าได้หยุดยั้ง ตีไปซอยทีซอยทีซอยที
ทำ ฉลาดป้อมนรกแตกแล้ว
แล้ว จบไปเรียบร้อยฮะ จบไปที่ 21 นาทีกว่าๆนะฮะ หรือ 22 นาทีนี่แหละนะฮะ แล้วก็จบไปที่ gold per minute 725 นั่นเองนะครับผม ส่วนสกอร์ค่านี้ผมฆ่าไป 7 ตายส่วน assist 5 นะฮะ โอเคฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมการเล่น Wildsoul นะฮะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับว่ามันโกงหรือเปล่า หรือว่ามันยัง ไม่โกงพอ มันกากลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็นะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโกงนะฮะ ผมว่าในอนาคตอาจจะมีการปรับลงนะครับผม โอเคฮะ ถ้าเกิดชอบก็ ชอบ step การฟาร์มนำไปปรับใช้ได้นะ ทุกคนอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่านำไปปรับใช้ได้ในสถานการณ์ที่ดีกว่า ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิด ชอบมากๆกดแชร์ด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ การแชร์ของคุณแต่ละครั้งมีค่ามากนะฮะ ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ยาฮู